ถ่ายรูปได้เลยนะคะ ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน โอ้โห เป็นนอกจากน้องๆนะคะ จะมีความสามารถพิเศษแล้วยังต้องอดทนสูงด้วยนะคะกีตาร์ค่ะ
ทำไมคะคุณบีบี
ก็คุณคุณกีตาร์ดูมงกุฎสิคะ
โอ้แต่ละคนเนี่ยไม่ได้ว่าชุดชุดไม่ได้มาเต็มอย่างเดียว อะไรจ๊ะมาโชว์สองนิ้วสู้ตายใช่ไหม
สู้ตายเลย
บอกคุณลูกว่าสู้ตาย <laughs> Okay, so this moment that we've all been waiting for, especially this young talented girl who's joining in this year's competition, we are going to announce out of this 14 young lady, only five contestants will go into the final round and will have to answer some questions, <laughs> which I believe is, it is really hard, <laughs> and it came from our honorable judges, but we're going to ask it for you. ก็เราสองคนนะคะจะประกาศ
ค่ะ
5 หมายเลขที่เข้าสู่รอบสุดท้าย
ค่ะ ก็ถ้าหากว่าน้องๆนะคะทราบหมายเลขของตัวเองนะคะ ให้ก้าวเข้ามาก้าวก้าวขึ้นข้างหน้านะคะหนึ่งก้าวนะคะเอาละค่ะสำหรับคนแรกที่ผ่านเข้ารอบนะคะห้าคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
ด้านหน้า ค่ะ หมายเลขอะไรคะ อยากฟังเสียงกองเชียร์ว่าเชียร์หมายเลข
โอ้โห หมายเลข 17 ค่ะพี่สือชีเฮา
The first contestant that goes to the final round is number 17 ขยับขึ้นมานะก้าวขึ้นมาด้านหน้าหนึ่งก้าวนะคะ
ก้าวขึ้นมาด้านหน้าหนึ่งก้าวลูก
Alright step forward โอเค มาแล้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คน หนูน้อยไชนีสเกิร์ลคนที่สองนะคะ ได้แก่หมายเลข โอ้โห
กี่หลักดีกี่หลักสองหลักหรือว่าหลักเดียว
มากันใหญ่เลย
เหมือนใบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ได้แก่หมายเลข 21 ค่ะ เด็กหญิงอลิชาทัพทวีน้องเฟรนนะคะ ขอแสดงความยินดี ด้วย
Alright, the second contestant that goes to the final round is number 21.
ก้าวขึ้นมาแล้วนะคะ และเราไปตื่นเต้นกันต่อนะคะกับคนที่ 3 ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายนะคะ ในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
เท่าไหร่นะ
ได้แก่หมายเลข 23 ค่ะ เด็กหญิงฟ้าประทานผลอาหารค่ะ หรือว่าน้อง amy ค่ะ
Alright, give it up there for number 23 ตอนนี้อีกสองสาวเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะ
กองเชียร์อยู่ไหน กองเชียร์ส่งเสียงด้วยนะ สาวน้อย
ค่ะ
คนที่สี่ที่จะเข้ารอบ
还有两个人。
อะไรนะ
ลำดับที่ 4 นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบได้แก่หมายเลข
กี่หลักดีกี่หลัก มีแต่สองหลักทั้งนั้นเลยเนาะ
หมายเลขสามค่ะ เด็กหญิงไอและดาชัยเอี่ยมน้องไอซ์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
Alright, number th- number three just went into the final round. Last one.
และ ตอนนี้คนสุดท้ายแล้วนะคะ是最后还有一个人หมายเลขที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย คนที่ 5 ได้แก่หมายเลข
อะไรดี
หมายเลข 11 ค่ะ เด็กหญิงสเตปฮาสเตปฮานิทองภาพเดดาวิดน้องสเตปปี้นะคะ
Alright, the last contestant that goes to the final round is number 11.
กองเชียร์ กองเชียร์เขาเสียงดังมาก
กองเชียร์ กองเชียร์เสียงดังมากเลยนะแต่ชอบชอบชอบ
ดีใจสุดฤทธิ์นะคะ
ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้กับสาวน้อยของเราทั้ง 14 สาวน้อย และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ 5 สาวน้อยของเราที่เข้าสู่รอบสุดท้ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็นี่คือโฉมหน้านะคะ ของสาวน้อยทั้ง 5 สาวที่เข้ารอบอ่ะขยับมาตรงกลางชิดๆกันนะลูก
ขยับไปตรงกลางหน่อยลูกชิดๆกันเลย
ขยับไปตรงกลางลูก ขยับมาชิดๆกันตรงกลางนะลูกนะ
ขยับมาตรงกลางเลยลูก
อ่า
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณบีบีคะ
ค่ะ
ใครเอาน้ำมนต์สาดกองเชียร์กลุ่มนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วคุณ
ไม่
มาอย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมเอ๊ะ
ไม่ใช่แล้ว
เรานึกว่าไอ้ตรุษจีนมีน้ำมนต์มาด้วยเหรอ
แค่เสียงเราก็กลัวแล้ว
เราแซวเล่นนะเออ
ซึ่งลำดับต่อไปนะคะน้องๆทั้ง 5 ท่านนะคะ ก็จะต้องมาตอบคำถามจากคณะกรรมการของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่ง.